สวัสดีครับนี่ก็เป็นรีโมทแบบ smart key นะครับผม ที่จะเปลี่ยนรีโมท ตัวเดิมของเราเป็นระบบนี้นะฮะ ข้อดีก็คือเราสามารถเพิ่มปุ่มตัวนี้ได้ ปุ่มสามารถปลดล็อกท้าย ได้หมดนะครับผม อันนี้กดได้หรือว่าจะกดแบบทัชสกรีนอย่างนี้หน้าจอก็ได้นะครับ นี่ครับปลดล็อกรถ ปลดล็อกรถกดค้างไว้มันก็จะปลดล็อกรถให้เรานะครับผม อันนี้ แล้วก็เวลาเราเดินออกจากรถนะครับ รถก็จะทำการล็อกอัตโนมัติ หรือไม่ก็เวลาเราเดินเข้าไปในรถ รถก็จะทำการปลดล็อกให้อัตโนมัติเช่นกัน นะครับผมตัวนี้ก็สามารถชาร์จ สายมือถือมาชาร์จได้ในกรณีที่แบตหมดเราสามารถกดตรงนี้ก็ได้นะครับผม ไม่ต้องเปลี่ยนฐานเลยครับเพราะว่ามีฐานในตัว โอเคครับถ้าไหนสนใจก็ทักมาได้ครับ